อื้อหือเมื่อกี้
ในที่สุด
เมื่อกี้คือเราอยู่อย่างเงี้ย
หลอกหลอกหลายรอบมากเลยหลอกหลายรอบมากเลย
คือแบบเนี้ย นั่นมันคือสิ่งที่เราอยากรู้เว้ยความสัมพันธ์ของอากับทิว
ใช่
อืม
แล้วคือหลังจากที่แบบว่าก่อนจะจูบเอย
อืม
อืม
หรือแบบจูบไปแล้ว
อ่า
มันแบบอ่ะได้รู้ใจตัวเองกันนิดนึงแหละว่าต่างคนต่างรู้สึกยังไงต่อกัน
อือหือ
ซึ่งแบบโอ้โหดีมาก
เอาจริงต้องบอกว่ารู้สึกมาสักพักแล้วเออ
ใช่
อืม
ก็เหมือน
แต่เพียง
ความสัมพันธ์ที่อักพูดไปก่อนหน้านี้ไงเออในหนังอะ
ในหนังปะ
ใช่ใช่
เออพูดเออ
ที่หนังบอกว่า
เป็นเคสเหมือนในหนัง
แบบรู้สึกดีต่อกันแต่ไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นคืออะไร
คืออะไรอ่ะฮะ
เออ
แล้วหูแล้วจังหวะที่แบบว่าพอเป็น end credit ขึ้นเนาะแล้วเพลงฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยมัน
ใช
เออ
ขึ้นแล้วพอดีอ่ะ
่ สาวโคตรดี
เมื่อกี้คือแบบ
ดีมากแล้วคืออักไม่ยอม
ภูมิใจ
ก็เหมือนในเรื่องเหมือนเนื้อเรื่องในหนังไงแบบท้ากันไปท้ากันมาแล้วสรุปสุดท้ายก็นั่นแหละเออ
ภูมิใจ
ภูมิใจเนาะคือแบบกูลุ้นจนบิด
ภูมิใจ
เออ
เป็นลูกเป็นน็อตแล้วอะ <laughs> ถ้าบิดเพลงนี้นี่ก็คือแบบเต็มแล้วนะ
แต่ก็มันก็จะมีคำถามที่ว่าการจูบอะแบ่ง
อืม
แบบไหน
ประเด็นแบบไหนระหว่างจูบเพราะรู้สึกจริงๆกับจูบเพื่อเอาชนะ
แบบแรก
อืมแข่งอะไรเงี้ยเออ
เพราะว่าเขาท้ากันอืม
เพราะว่าเหมือนก็ตัวอักก็ยังบอกมึงไม่มึงคิดมึงคุบมันแบบมึงอะไรมึงด่าว่ากูอ่อนใช่ไหม
เมื่อมึงท้ากูอะไร
อืม
มึงท้ากูใช่ไหมมันก็กลายเป็นเรื่องของการแข่งขันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจลึกอะพอจูบไปแล้วมันอุ๊ยยังไงแต่เฉพาะทิวนี่คือแบบจับปากบ่อยมากอุ๊ย
อย่างนี้ อือหือ อืม ใช่
เออ
แต่ก็โอเค Mission complete
แต่คิดว่า หลังจากเนี้ยมันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอืม
ใช่
เพราะว่าสี่คนนั้นคือยังไม่จบ
อืม
ยังอะไรกับอองชองเตนักหนาเหมือนเขาก็แบบไม่รู้ว่าเขาท้าทายกันแข่งกันหรืออะไรต้องการเอาชนะอะไรกันกับการที่แบบว่าเหมือนอยากจะมาจีบทิวให้ติดแล้วก็แต่รู้ว่าแบบ2คนแน่ๆแล้วก็คือทางด้านของภูผา
อืม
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 กับนาทีเนี่ย
นาที
ไม่น่าใช่ละ
เพื่อไม่น่าใช่แล้วก็เพื่อผลประโยชน์
อืม
อ่าฮะ
ภูผานี่ก็คือชัดเจนเพราะว่าเรื่องของที่บ้านเขาก็คือแม่เขาป่วย
อืม คือเข้าใจได้ในจุดนั้นแต่ว่าวิธีที่เขาใช้อ่ะมัน
มันรัด
มัน
อืม
อ่ะ
รัดรัดมาก
มันไม่ถูกต้อง
อืม
สู้ดีที่แบบว่าด้วยความที่แบบว่าเป็นพี่รหัสกับน้องรหัสอยู่แล้วอะเราว่าค่อยๆมาตีสนิทแล้วค่อยๆให้ความจริงใจ
อืม ใช่ก็ใช้ความสัมพันธ์ในพี่น้องเออ
อืม
แล้วค่อยๆพูดไปดีกว่าเฮ้ยทิวช่วยพี่หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เราว่าระดับทิวอะ
อะไรเงี้ย อืม อืม
ช่วยอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนที่แบบจิตใจดีแบบอยากช่วยเหลือคนอยู่
อ่า ใช่
อันนี้มันเป็นการไปหลอกแบบอ้อมมาเลยอะเออแบบ
แล้วอะไรเงี้ย หลอกก็คือหนึ่งบอกว่าเตอองชองเต
อืม
หลอกสองก็คือมาบอกว่าชอบแต่คือไม่รู้ว่าชอบจริงหรือไม่จริงนะ
จริงหรือเปล่าเออ
อืม
แต่คือก็ยังคงจะพูดอยู่เรื่องเดิมแล้วแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบลุกอะจะจับ
อืม
เออจะจับมือจับเออ
ถึงได้ถึงตัว
อืม
มันแบบก็เลยทำให้แบบทิวรู้สึกอึดอัดแบบไม่อยากคุยกับพี่แล้วอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยก็จบไปตรงนั้นแต่รู้สึกภูผายังไม่จบนะ
อืม
อ่า
ฮะฮะ
พอก็ต้องเหมือนไปแห่คนเดียวต่ออีกทีนึง
อืมภูผาก็คือเอ้าจะพังคนเดียวไม่ได้คนอื่นก็ต้องไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ก็ พอยังเหลือตั้งเหลือสายฟ้ากับวายโยอีกที่ยังไม่เผยว่าอ่ะ
อืม อืม
เข้ามาหาน้องเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะฮะ
อือหือ
วายโดยเฉพาะวายโยเนี่ย <laughs> ค่อนข้างหนักเพราะตอนแรกนี่คือเหมือนไม่ชอบขี้หน้าน้องแต่อยู่ดีอยากเข้ามาหาน้องเพราะเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
อืม
ฟุตบอลที่ตัวเองชอบหรือเปล่านะ
อือหือ
แล้วเกี่ยวเรื่องเหลือของสายฟ้าอีกเนาะ
แต่คนที่ดูยากที่สุดเนี่ยคือสายฟ้าตอนเนี้ยเพราะก็ดูเหมือนจะ
อืม
เออ
ช่วยทิวแต่ก็ต้องมีอะไรสักอย่างเออ
ใช่ใช่ใช่ เกี่ยวกับเรื่องเพลงของเขาหรือเปล่าที่เจ้าของร้านเคยบอกว่าเอ้ยไปทำเพลงให้ดังๆหน่อยให้เป็นที่
อืม
อ่า
อืม
รู้จักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าดึงน้องมาถ่ายคลิปด้วยกันคลิปตัวเองดัง
เออร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างงี้อ่าฮะ
อันนี้มี
อาจจะอัพค่าตัวเพิ่มได้ก็ไม่
อ่าฮะ
ใช่
แน่ก็ต้องมารอในส่วนดูในส่วนนั้นแต่ซึ่งเป็นส่วนที่เราไม่อยากโฟกัสแล้วเราแบบ
อืม ตอนนี้คือกระเจิงหมดแล้ว
เอาพักไปเถอะ
อองชองเตช่างมันเอาอักทิวพอตอน
อักทิว
อักทิวโนหนึ่งยืน
เนี้ย
<laughs>
ขึ้นมาเลย
ใช่
เอาซะแบบบิดกันเลยทีเดียวแต่ก็ยังดีที่ผู้กำกับเขาก็ยังเห็นใจเราก็ยังแบบว่าให้
ครับ
mission มัน complete ไปใน EP นี้
อ่า
อืม
ก็จบกันไปโอ้ยแต่แบบดีมากเลยเนาะเพราะแบบว่ามาดูหนังแบบ
ภูมิใจภูมิใจ
feel ดีฝนต่กพ
ใช
อื
ำๆแบบ
ม
อืมนั่งดูหนัง
โห
อยู่กันสองคนเนาะเออ
บรรยากาศก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกหนังก็แบบ
อืม
ตรงมันก็แบบว่าเออดีจริงๆก็แบบฟินกันไปตอนจบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อแล้วนะผมว่า
อ่าฮะ
EP หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะสำหรับ Reaction กับใครคืออองชองเตใน EP ที่5นะครับก็หวังว่าที่จะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ